สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านวันนี้ลุงเขียวมีงานมาฝากกันนี่ละ นั่น มาสด้า2นั่นมีรอย บุบอยู่เลยนะ มีงานมาฝากแล้ววันนี้มีประตูหน้าหลัง บังโคลน หลังนั่น3 ชิ้นสเกิร์ตอีก1 ชิ้น เดี๋ยวไปดูงานกันเลย อ้าวนี่มาดูงานกันเลยนี่มีส่วนบังโคลนหลังนี่ลองบุบเลยตรงนี้นะ นี่ ประตูหลัง ประตูหน้า เดี๋ยว มาเริ่มงานกันเลยขั้นแรกก็ต้องถอดแผงประตูกันก่อน เดี๋ยวไปดูกันถอดแผงประตูกันเลย อ้าวนี่ขั้นแรกก็ต้องถอดฝาครอบก่อนเลยนะนี่ ฝาครอบ มัน ต้องทำงานสองมืออีกแล้ว อ้าวถอดมาแล้วหนึ่ง อ้าวนี่ ด้านไหนนี่ก็ต้องงัดฝาออกมาก่อนนะ รุ่นนี้น่าจะเป็น สวิตช์ถอดไม่ได้ หรือเปล่าน่าจะอยู่ด้านในหรือมีฝาตัวนี้ปิดอยู่ เดี๋ยวลุงขอพิจารณาดูสักนิดก่อน เพราะว่ามาสด้าเนี่ย นานๆจะเข้ามา มันไม่เหมือนรีโวหรือว่าดีแม็กกันนะ อันติด นะอันนั้นนะแต่มาบ่อย เดี๋ยวมาดูกัน นี่ฝาก็คือเนี่ยแหละใช้งัดออกมา งัดเบาๆเขาจะหลุดออกมาเลยจะมีเดือยล็อกอยู่ นี่แล้วก็มีน็อตอยู่ด้านใน พวกมาสด้าพวกฟอร์ดเนี่ยนะเขาจะเป็นน็อตหัวจีบนะนั่น เดี๋ยวก็ดูส่วนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะมีน็อตหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึง นี่เขาจะมีแผ่นสกลาดอยู่ ปิดอยู่ด้านนี้ เราก็เปิดแผ่นสกลาดออกมาเลยนั่นจะเห็นน็อตอยู่ด้านใน เดี๋ยวขันน็อตตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ดึงออกมาแล้วนี่เราก็ยกเลย ดึงกิ๊บออกมาแล้ว ส่วนนี้เดี๋ยวดูสักนิดนึง เขาเป็นถ้วยออกมาหรือเปล่า เดี๋ยวลุงขอยกดูสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาจะอธิบายให้ฟัง นี่ เขาจะมี คลิปตัวนี้ เห็นไหมเดี๋ยว นี่คลิปตัวนี้ ปลดออกมาเลย ถ้านั่นจะมีปลั๊กด้าน ปลั๊กอยู่สองปลั๊กอันนี้ ปลั๊กกระจก ปรับขึ้นลงกระจกแล้วก็ปลั๊กล็อก ล็อกเซ็นทรัลล็อกเดี๋ยวขอเวลาถอดสักครู่แล้ว รุ่นนี้จะไม่มี พลาสติกนะถุงพลาสติกครอบกันฝุ่นนะอันนี้เขาจะเป็นทั้งแผงเลยต้องถอดหมดเลยเนี่ยเพราะว่าลุงต้องเอากระจกออก แล้วสวิตช์ก็ติดกับแผงประตู ต้องถอดสวิตช์ออกมาก่อนเลยนี่ ต้องไล่น็อตถอดน็อตก่อนแล้วเพื่อจะเอา สวิตช์มาเสียบ เพื่อลงกระจก เพื่อดึงแผงนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเขาจะติดหมดเลย เราต้องถอดกระจกออกก่อนเนี่ยรูถอดกระจกอยู่นี่ เราต้องเลื่อนกระจกออกมาให้บริเวณนี้ถอดน็อตออกก่อน เพื่อดึงกระจกออกแล้วจึงจะต้องเอาแผงออกมา นี่เลยเพราะว่าลุงต้องงัดเคาะ ต้องเอากระจกออกเป็นเพราะฉะนั้นมันไม่ฉะนั้นมันจะเคาะไม่ได้ ต้องสอด เหล็กเคาะมาบริเวณเนี้ย เดี๋ยวขอถอดสวิตช์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง นี่ยกกระจกมาเพื่อจะให้น็อตล็อกกระจกเนี่ยมันมาตรงบริเวณช่องนี้เราก็จะขันน็อต สองตัวเนี่ยเพื่อจะดึงกระจกออกแล้วก็ส่วนนี้ เราต้องเอายกแผงนี้ออกเลย นี่ ทั้งแผงนี่เลยต้องถอดปลั๊กถอดอะไรหลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวขอดำเนินงานสักครู่นึง ตอนนี้ถอดน็อตครบทุกตัวแล้ว นั่นก็มีกิ๊บตัวนี้น็อตเราก็ต้องออกแรงง้างนิดนึงเพราะว่ากาวเขาจะล็อกอยู่ตอนนี้ลุงง้างออกมาแล้ว เพราะเราต้องยกทั้งชุดเลย ส่วนการดึงมาออกมาเนี่ยเราต้องส่วนด้านล่างเนี่ยต้องง้างด้านล่างก่อน ง้างด้านล่างให้มันพ้นนิดนึงเขาจะมีล็อกอยู่นิดนึงเพราะว่าส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะล็อก เลยขึ้นไปบริเวณนี้เลยนี่ ขากระจกขารางกระจก เราต้องยกทั้งชุดเลยเอาเดี๋ยวลุงขอยกติ๊ก ขยับออกมาแล้ว โน่นเขาจะออกมาทั้งชุดเลยนะทั้ง รางกระจกทั้งมอเตอร์นี่ออกมาแล้ว มาดูส่วนด้านหลังเขาหน่อยไหมเนี่ยนี่เขามาทั้งชุดเลยเขาไม่ได้ใช้เป็นพลาสติกเหมือนของ ถุงยางพลาสติกเหมือนของรีโวอีซูซุพวกเนี้ยโตโยต้า มาดูส่วนด้านในกันเดี๋ยวมือเปิดเราต้องไปดู พิจารณามือเปิดกันอีกทีนึง ว่าถอดยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนด้านในกับบริเวณเนี้ยลุงต้องแกะตัวนี้สักนิดนึงนะเพื่อจะเคาะมันจะมีรอยบุบอยู่ บริเวณในเนี้ยบริเวณกลางนี่แหละ แล้วมีด้านหลังอยู่นิดนึงนี่ จะเคาะง่ายหน่อยนะเพราะว่าส่วนนี้มันโล่งหมดเลย เดี๋ยวไปดูมือเปิดกัน มือเปิดก็จะเหมือนรถทั่วไปนะฝาปิดแต่ว่าด้านในยังไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกัน ดูสิด้านใน มองไม่ออก เป็นดอก ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวลุงขอพิจารณาก่อนนะถอดแล้วค่อยมาดูกัน ตัวนี้เอาออกไม่ได้นะเขามีสายโยง คล้ายๆของ Isuzu D ไอ D-Max ตัวเก่าอะนะโน่นอยู่ด้านในสายโยงล็อกกุญแจลุงจะต้องรื้อตัวนี้ เพื่อจะถอดน็อตฝานั่นก็จะมีฝาปิดอยู่ แผ่นซิงค์นั่นน่ะ แผ่นซิงค์นั่นปิดอยู่ น็อตเบอร์10นั่นเห็นไหมฮะน็อตเบอร์10ลุงจะต้องถอดฝาตัวนั้นออกมาก่อน เดี๋ยวถอดแล้วมาดูกัน นนจะเห็นตัวล็อกกุญแจอยู่เห็นไหมนนสีฟ้าสีเขียวเนี่ยนะตัวนี้ เราต้องปลดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวลุงขอปลดก่อน ปลดแล้วนี่เอาตัวนี้ออกมาเราถึงจะ ดึงกุญแจออกมาได้ เอาส่วนดอกจีบก็จะเบอร์เล็กกว่า ทั่วไป ปกติเขาจะใช้เบอร์เท่ากันหมดนะตัวนี้จะเล็กนิดนึง เห็นไหมนะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจะถอดออกมาละ ส่วนดึงมือเปิดออกก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละ ถอยหลังออกมา แล้วก็ออกแรงกดเวลาใส่เราก็ต้องออกแรงกดนิดนึงอยู่ให้สนิทแล้วก็กดลงไปนิดเบาๆนี่ มันต้องมีจังหวะนิดนึงนะดึงออกมาแล้ว เหมือนทั่วไปคล้ายๆทั่วไป ส่วนเคาะประตูหน้าก็มีไม่เท่าไหร่มีนิดเดียวนี่บริเวณนี้กับ แถวนี้นิดนึงลุงก็จะข้ามส่วนด้านหน้าไปเลย เดี๋ยวไปดูประตูหลังกันเพราะว่าประตูหลังกับบังโคลนหลังเนี่ยจะเยอะหน่อย เดี๋ยวไปดูอันนี้แล้วกันนี่ส่วนนี้จะบุบเยอะนิดนึง นี่บริเวณนี้ กับบังโคลนหลังประตูหน้าก็เรียบร้อยแล้วยากหน่อยนะมาสด้าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ส่วนประตูหลังก็จะมีน็อตเช่นเดียวกันกับประตูหน้านี่ในถ้วยมือเปิด แล้วก็ในฝามือดึงก็เปิดฝาออกมาแล้วก็ขันน็อตเหมือนกันเดี๋ยวขันน็อตแล้วออกแล้วมาดูกัน มีฝาครอบนี่หนึ่งอันตรงหน้าจะดึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวลุงขอดึงกัน อาจจะมีฝาตัวล็อกเกี่ยวล็อกอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวค่อยๆดึงนะ เหมือนทั่วไปมีกิ๊บล็อกปกติตัวนี้จะดึงง่ายแล้วถ้าเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้ เดี๋ยวมาดึง แผงประตูกัน ส่วนด้านหลังอ่ะก็เหมือนด้านหน้าเลยนะนี่ แบบเนี้ย ช่างจะชอบเพราะว่า แผงเนี้ยเราถอดออกหมดนะเนี่ยเพื่อที่ ถ้ามีงานเคาะเราจะเคาะง่ายเพราะว่าเราจะใช้ตู้ด้านในได้ง่ายขึ้นแต่ว่าจะรื้อยากนิดนึง เดี๋ยวลองเปิดฝาเนี่ยคงจะต้องถอดนี้ออกกระจกออกก่อนคงใช่ละ บริเวณนี้ เดี๋ยวลุงก็จะต้องไปรื้อสวิตช์ ขึ้นลงกระจกมาอีก เพราะว่า สวิตช์ติดกับแผงประตูนั่นมันก็จะลำบากตอนที่รื้อนิดนึงเนี่ยเหมือนกันเลยด้านหน้าด้านหลัง มีน็อต ต้องถอดยกชุดเหมือนกันเดี๋ยวขอเวลาไปถอดสวิตช์มาสักครู่นึง สวิตช์ด้านหลังก็จะรื้อง่ายมานิดนึงนะเอามาแค่ตัวสวิตช์ เสียบเข้าไปแล้วจะลงกระจกมาบริเวณนี้ แต่ว่าตอนดึงออกเนี่ยลุงก็ยังงงๆอยู่นะเดี๋ยวดูก่อนขอพิจารณาดูที่ว่ามันจะลงยังไงจะเอาออกยังไง เดี๋ยวมาลงกระจกมาดูกันจะลงกระจกนะสวิตช์ด้านหน้าต้องใส่ด้วยเพราะว่าศูนย์รวมมันอยู่ตรงนั้น เราถึงจะลงกระจกได้ นี่บริเวณนี้ เดี๋ยวดูขอพิจารณาก่อนว่าจะเอากระจกออกอย่างไร คงจะต้องลงให้สุดหรือเปล่าแล้วก็ดึงกระจกขึ้นเนี่ยตอนเอาออกนี่แหละ เอาออกจากบริเวณเนี้ยเนี่ยเราจะเอาออกยังไง หรือจะต้องถอดรางตัวนี้หรือเปล่าลุงก็ยังไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวขอถอดตรงนี้ก่อนพิจารณาดูส่วนนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายกันอีกทีนึง ลองดูแล้ว มีน็อตอยู่บริเวณนี้น่าจะเหมือนลงพวกอันตีดพวกรถเก๋งทั่วไปนะต้องถอดน็อตตัวนี้ เพื่อจะดึงเสาตัวนี้ออก ดึงเสาตัวนี้ออกเราจะได้ดึงกระจกออกได้ง่าย น่าจะเช่นนั้นนะลุงเดาว่า มีน็อตตัวนี้อีกตัวนึงล็อกราง น่าจะใช่นะ เดี๋ยวถอดแล้วเดี๋ยวลุงมาลุงถอดก็เดี๋ยวมาดูกัน เปิดฝาออกมาแล้วนี่น่าจะประมาณนี้แหละอันนี้ขยับได้แล้ว ราง เราต้องเอารางออกก่อน เพื่อที่เวลาเรายกกระจกขึ้นมาจะได้ยกง่าย ดึงยางออกสักนิดนึงเพื่อจะได้ดึงรางออก ถึงยังไงเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีลุงก็เพิ่งจะ ได้ถอดครั้งแรกเหมือนกัน นี่ค่อยๆขยับขึ้นมานั่นแหละ โยกไปโยกมา อ้าวสงสัยจะต้องเอาคิ้วออกหรือเปล่าคิ้วกันน้ำ เดี๋ยวขอเวลาโยกสักครู่นึง อ้าวส่วนตัวล็อกด้านหลังเนี่ยง่ายหน่อยไม่ต้องไปถอดด้านในเดี๋ยวเขาจะมี ช่องให้ถอดได้ด้านนอกได้เลย นั่นแหละเบอร์เล็กกว่าปกตินิดนึง ผมจะเหมือนด้านหน้านะ เพียงแต่ว่า ด้านหลังอ่ะเขาจะไม่มีตัวสายล็อกโยง ลูกกุญแจอันนั้น ผมจะถอดแล้วก็เอาออกมาได้เลย เดี๋ยวไปดูกัน มือเปิดก็เหมือนกันเลยนะด้านหน้าด้านหลัง อาจจะถอดง่ายหน่อย ส่วนนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้มาดูไฟท้ายสิไฟท้ายน่าจะ ถอดออกมาได้ อ้าวส่วนของประตูก็เสร็จสิ้นแล้วนะโอ้โห เล่นเอาลุงหืดขึ้นคอเลยนะเหล็กบางมาก บางมาก แล้วส่วนเนี้ยมีมุมอยู่ด้านในเนี่ยกว้างมาถึงนี่เลยโอ้โหนี่ มันก็เสียบเหล็กงัดเข้าไปก็ลำบากนะต้องหาเหล็กบางๆเหล็กบางก็ไม่แข็งอีกงัดลำบากอยู่พอสมควรเลยมันก็ มีอาการบวมขึ้นมานิดหน่อยหลายจุดอยู่เหมือนกันนะ ส่วนด้านหลังก็ตั้งดัดคิ้วขึ้นมาแล้ว นี่เอาละเรียบร้อยเดี๋ยวไปส่วนบันไดกัน อ้าวมาดูส่วนด้านหลังกันนะเดี๋ยวลุงก็เอาตะปูเกลียวเจาะไว้นิดละ เอาเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้อีกตัวนึง เอาที่หัวมันไม่แหลมอ่ะ ก็ขันเข้าไปเลย ขันเพื่อจะดันให้ตัวนี้มันตรงขึ้นมา เดี๋ยวดูกัน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องผ่า ขึ้นไหมเดี๋ยวดูที่มันถึงป่ะอ้าวไม่ถึงซะแล้วถึงไหม โอ้มันไม่ทะลุซะแล้ว ด้านในมันลึกอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่ด้านนี้ก่อน แล้วค่อยๆไล่มาทางนี้ถ้าไม่งั้นเราก็จะเอาคีมล็อกจับแล้วก็ดึงมันออกมา เดี๋ยวลุงจะเจาะด้านนี้ก่อน นี่เจาะแล้วเดี๋ยวดูมันจะขึ้นไหมดูดิ มันจะสะท้อนไปนิด อ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นั่นขึ้นได้แล้ว แล้วก็เราจะเคาะตรงนี้สักนิดนึง เราจะไม่ ขันมาเยอะเกินเพราะว่ามันจะตุงเอาละอันนี้ได้แล้วเนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้เชื่อมเอาเลย เอาส่วนเนี้ยมัน ยาวไปแล้วมันไม่ยันด้านในเราคงต้องใช้คีมล็อกดึงเอา เดี๋ยวขันเข้าไปสักนิดนึงเอาคีมล็อกจับดึงออกมา เอางานเคาะมาสด้า2วันนี้ ของลุงก็เสร็จสิ้นแล้ว เตรียมส่งมอบให้ ตั้งสีได้แล้ว งานลุงก็มีวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ลุงเขียวก็จะพยายามหาสาระดีๆมาฝากกันอีก ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี